ครับสวัสดีครับ FC มายุสคานะฮะคิดจะออกรถยนต์มือสองคิดถึงมายุสคานะวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมรถ Eco Car นี่ด้านข้างผมเลยนะครับ เป็นรุ่นที่แบบลูกค้าตามหาเยอะมากนะโฉมนี้เลยนะฮะสำหรับเจ้าตัว Suzuki Swift นะครับ คันนี้จะเป็นตัวรุ่น 1.2 RX นะครับเกียร์ออโต้ปี 2015 นั่นเองนะครับ ได้เป็นสีขาวแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับปี 2015 ราคาเดี๋ยวแจ้งใต้คลิปนะฮะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ คันนี้บอกได้เลยว่าไมล์วิ่งไม่ถึงแสนด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเจ้าตัว Swift สีขาวมุกนะครับตัวท็อปสุดนะครับ มาปรับพร้อมกับล้อแม็กนะลายของ Mini Cooper เลยนะ รีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมวันนี้ได้เลย ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Swift คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าตัว Swift น่าสนใจไงนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น model year ปี 2016 นั่นเองนะครับ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับโคมไฟแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย มาด้วยกับกระจังหน้านะครับที่เป็นสีดำด้านมีโลโก้ Suzuki ตรงกลางนะครับ มีสเกิร์ตมาให้รอบคัน มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกาใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ นี่นะฮะมาพร้อมกับยางมิชลินปี 2021 Pilot Sport โหเป็นยางแบบสปอร์ตด้วยนะครับ ล้อแม็กนะฮะก็จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะฮะแบบนี้เลยนะครับล้อแม็กลายนี้เป็นลายของ Mini Cooper เลยนะฮะลูกค้านะครับผมนี่เลยยางปี 2021 สวยๆ แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร บอกได้เลยว่าโคตรประหยัดน้ำมันเลยนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวนะครับ มาให้เรียบร้อย กุญแจจะได้เป็น Smart Entry Smart Keyless แบบนี้นะครับ กดตรงนี้ก็ตัวล็อกรถได้เลยนะครับ เราจะกดปลดล็อกก็กดตรงนี้สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นฟิล์มประมาณ 40%นะครับ นี่เลย ได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกหลัง ด้านท้ายนะไฟเลี้ยวไฟท้ายก็ดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะครับ ติดในส่วนของท่อหลอกมาให้สเกิร์ตมาให้นะครับ เป็นของยี่ห้อซันโตสนะครับ นี่เลยมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ มีสปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่ 3 มาดูภายในกันนะฮะ อ่ะล็อก นี่นะครับ ฝาท้าย รายละเอียดน็อตไม่มีขยับนะฮะรถเดิมๆตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับ ก็ด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีที่กั้นของมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย นะ นี่นะฮะมีที่กั้นมาให้ นี่นะครับ สวยๆ นะฮะก็ภายในจะเป็นเบาะสีดำนะครับ สามารถพับได้นะครับรายละเอียดภายด้านในเขาเนี่ยสวยกริบเลยมาดูตรงนี้หน่อยนะครับ คันนี้นะครับก็จะไม่มียางอะไหล่ให้มาแล้วนะครับ จะเป็นตัวชุด นะครับ ชุดปั๊มลมนะฮะเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้นะครับ นี่เลย อ่ะไปดูด้านในกัน ในส่วนของภายในนะครับ แผงประตูจะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะ แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำ ก็ถือว่ากว้าง นะครับ นั่งสบายนะครับ เพดานสะอาดมากลูกค้านะครับ นี่เลยนะเป็นเบาะหนังสีดำ นะก็กระทัดรัดดีนะ ไว้ขับในเมืองต่างจังหวัดสบายๆเลยนะครับ ก็ กระจกไฟฟ้าหมดแล้วนะไปดูด้านหน้ากัน นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับคันนี้ ให้เป็น push start นะฮะนี่นะฮะ กดปุ่ม start ไมล์ 65,260 กิโลนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มาให้ นะครับ เครื่องเสียงนะครับ USB CD MP3 นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีบลูทูธมาให้นะฮะ นะครับ รู้สึกว่ายังไม่มีบลูทูธมาให้นะครับ L Auto นะครับ มีกล้องมาให้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ CVT แล้วนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะรายละเอียดภายในสวยมาก ไปดูห้องเครื่องกัน ในส่วนตัวเครื่องนะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเบนซิน VVT นะฮะ นี่นะครับ เป็นตัวเครื่อง เบนซินนะครับ ขนาด 1.2 ลิตรนั่นเองนะครับรายละเอียดห้องเครื่องนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับนะในส่วนตัวเลขคัสซีนะครับ ตรงรุ่นเลย เครื่องเงียบแห้งสนิทเลย ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ตัวนี้สวยๆ ใครสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมไปดีได้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ใครสนใจคันนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Suzuki Swift 1.2 RX Gear Auto ปี 2015 ไมล์ 65,000 คันนี้น่าสนใจมากนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวใส่ราคาใต้คลิปนะครับ ก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่วนนี้สวัสดีครับ